ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงนะครับผม ก็วันนี้ผมได้ยำนะวันนี้เป็นเมนูยำหอยนางรมนะเนี่ย ทำเสร็จเมื่อกี้แล้วนะแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกคนนะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูผม เนี่ย ยำเสร็จเมื่อกี้นะผมนะนี่หอยนางรม ไซส์ไม่ใหญ่เป็นแบบ free size นะเนี่ย น่าเป็นแบบ ตัวเล็กที่หอยนางรม เกลือยำ เกลือวันนี้จัดไปวันนะแซ่บๆด้วยกัน ทุกคนเห็นปะเนี่ย กินน้ำก่อน โอเคทุกคนมา จ้วงแล้วกันทุกคนนะนี่ก็มีไอหอมเปรย์คนนะ เนี่ย หอมเปรย์คน มากินด้วยกันทุกคน แซ่บๆด้วยกันครับ โอ้ยำ เป็นพริกสดนะทุกคนบวกกับพริกแห้งนะ1 2 3จัดไป นัว โอ้โห รสแบบมันๆนะครีม รสชาติหอยนางรมเนาะ คนเคยกินแหละทุกคนผมว่า เป็นหอยแบบตัวเล็กทุกคนนะ เล็กๆแต่มันก็ได้กินเลยนะเนี่ย รสชาติแบบ เปรี้ยวๆแต่ตัวหอยนะคนนะ เนี่ยตัวหอยเนี่ย รสชาติแบบ คลีนนะแบบมันก็เรากินอะไรวะ มันแบบรสชาติแบบ ยังไงไม่รู้ผมนะบอกอธิบายไม่ถูกคนก็เคยกินนะคนหอยนางรมอ่ะ ไม่เคยกินทุกคนนะครับ สองตัวเลย จ้วงเข้าไป สับ เวลาแบบ โอ้ สั่งนะ สั่งมาว่า จานนี้ก็ประมาณ อุ้ยใหญ่บ้าง ว้า จานประมาณ120 บาททุกคนนะ ตัวละผักชีก็10 บาทแล้วเครื่องปรุงผมไม่คิดนะไอ้ตัวหอยก็90 บาทอ่ะ เรียกหอย ว้าว แซ่บตัว ช่วงนี้แบบลงคลิปแบบวันเป็นวันคนนะไม่ค่อยลงมากคนนะ ให้ดูหอย ถึงจะเล็กแต่ก็อร่อยกว่านะ เล็กนะน้องท้องนะจ๊ะเย็นโด เบาได้เบาพี่ชาย นี่ให้ดูคนนะ นะ กินน้ำหน่อยทุกคน เดี๋ยววันจะซอยจุเลยนะ ไม่เริ่มติดเลยวนะเดี๋ยวซอยแบบ ที่จะหาร้านแบบดีๆแบบ กินแบบเจียวขมได้เลยนะคนนะ ต้นหอมหน่อยทุกคน ต้นหอมผักชี เด็ดหัวออก เนี่ย ใช้มือเลย เต็มเต็ม กินเยอะแล้วมันคึกตัวนะคึกคึกคัก เดี๋ยวผมนอนดูคลิปพี่เชื่อเหรอ เขาชื่อพี่วัชรกรสจิตเขาได้เนื้อวัวแบบโอ้โหต้มแบบน่ากินมากนะ ต้มแซ่บเนื้อวัวน่ากินมากนะ แซ่บ ไม่ใช่พี่เขาอยู่กับเทิงนี่คนนะ พี่วัชรกรสจิต มาแล้วพี่กิน ยำด้วยกันพี่ แต่คนพี่เปาหิงด้วยชอบติดตาม นอนดูคลิป พี่เปาหิงเขาชอบ เขาเป็น ทำงานเสริมอาชีพเสริมคือขายปลานิลคนนะชอบมากตอนเกวานไอ้วานปลาลงไปในสระ โคตรชอบเลยนะ ชอบชอบชอบ ตาพี่เปาหิงเหมือนกับ ลุงผมอ่ะ ผมมอมอ่ะเหมือนกันเลยงั้นเนี่ยวานเหแบบมันหมานะเหมือนลุงผมเลยอ่ะ เกสารอ่ะ สไตล์เดียวกัน วานเหแบบเดียวเลย แซ่บๆเลย โหดูหอย โอ้โห เลี่ยหอย แม่ใบกินเลยนะคนนะแต่ผักชีใบหยักก็ ชีใบเลื่อยแต่ภาษาเขาเรียกแบบไอ้ผักชีไอ้ อะไรว่าหอมเปรย์หอมเป มันเปย์ไงคนวะ โห โอ้ เป็นช่องสายจุก็พี่ พันอีสาน Channel นะสายจุอะชอบมากผมนอนดู มาดูไปทั่วผมนะ ผมอะ โคตรนัวเลย น้ำอ่ะ ถ้าแบบเรื่องแบบกินอลังการต้องชอบพี่เสือนะสุดยอดอะพี่เสือโอ้โห สุดยอดอะ พี่เสือมาแล้ว โอ้ โห โห หอยนางรมยั่วๆจ้า เต็มปากเต็มคำเลยก็ เป็นไงเจ๊ ใครนินทาวะทุกคนมีคนนินทาวะ อ๋อ โอ้คั่วอร่อยกินเพลินๆหมดแล้วคนนะ คำสุดท้ายคำสุดท้าย แล้วห่อได้ผักเลยคนนะเนี่ยผักที่ไปเรื่อยคำสุดท้ายมันใหญ่ๆคนนะ คำสุดท้ายคน แต่ FC ทุกท่าน1 2 3จัดไป นัวแซ่บ ลาปากก่อน แซ่บทุกคน ก็แบบยำง่ายๆครับยำทุกยำต้องใส่ปลาร้านะ แล้วก็คนไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ สูตรยำนะบางร้านใส่ปลาร้านะ นี่ไม่มีร้านสูตรมั่วผมนะ ครัวมั่วซัวสไตล์ผมนะ โอเคทุกคน สุดท้ายนี่ก็ ขอบคุณ ทุกคนที่รับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผม เกิดมาเริ่มทำใหม่นะ ก็บางคนว่าทำไมคุณดูน้อยจังก็ผมเริ่มทำใหม่ผมหายไป3 เดือนนะ คนเหมือนกับเราไม่ได้อ่ะเหมือนกับหนังอะเราไม่ได้แบบจบไปคนก็หยุดดูนะ แต่ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่มันต้องนับศูนย์ใหม่นะ คือช่วงนี้แบบก็ ทยอยลงคลิปไปเรื่อยผมนะ ก็ไม่ท้อนะก็เริ่มต้นใหม่ ไม่รู้ไป3 เดือนทำอะไรปอผมไม่รู้อะไม่ได้ลงคลิป3 เดือนคนดูแบบตกหมดนะ ก็ช่วงนี้ก็ ครับผมช่องผม drop ด้วยแหละผมทำแบบเดิมเนาะ ก็ขอบทุกคนให้กำลังใจผมนะผม สุดท้ายนี้ไปแล้วคน เจอกันไปครับผมนะ เจอกันสายจ้วงสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนไปแล้วครับ